โอ้โห ใครจะเชื่อฮะนี่คือดอกว่านหางจระเข้ ถือว่าสวยงามมากๆเลยฮะนะ บางคนก็ไม่เคยได้สังเกตเลยว่า ไม้ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เวลามันออกดอกมันจะสวยขนาดนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมดอกไม้ที่อยู่รอบๆตัวเรานะก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะแล้วก็สมุนไพรนะที่อยู่ในบ้านของเรานะ ดอกสวยงามนะปลูกเป็นไม้ประดับได้นะ ปลูกเป็นสมุนไพรได้นะปลูกเป็นอาหารได้นะ นี่ก็คือว่านหางจระเข้ฮะเนี่ย วันนี้เขาออกดอกฮะช่วงหน้าฝน เขาจะแทงช่อขึ้นมานะสวยๆ เนี่ย ดอกสวยงามฮะนะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยสังเกตฮะ นี่วันนี้น้าเล็กก็พามาชมกัน นะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานะสวยๆงามๆกัน นะดอกไม้สารพัดอย่างก็ทยอยออกดอกกันเยอะแยะเลยนะ ที่สวนของเราก็เหมือนกันนะนี่ ดอกกระเจียวก็สวยๆนะ แล้วก็เนี่ย ทานตะวันเม็กซิโกก็สวยงามนะ นี่ดอกบานเช้าบานเที่ยงดอกอะไรเนี่ยสารพัดเลยนะ เนี่ยตระกูล ไม้สวยๆเนี่ย ดอกเพียบเลยฮะเนี่ย หลากสีสวยงามนะ เทพมิตรก็ปลูกไว้โอ้โห สีสันสดใสฮะยามเช้าตื่นขึ้นมาจิบกาแฟเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย แต่วันนี้น้าเล็กพามาชม ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะที่หลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะก็คือ ดอกว่านหางจระเข้นะพอถึงระยะหนึ่งที่เขาแก่เต็มที่นะต้นโตเต็มที่เนี่ย เขาก็จะสามารถออกดอกนะดูช่อดอกเขาเนี่ย ยาวเป็นเม็ดกว่าๆเลยสูงพุ่งขึ้นมาเลยฮะ สวยๆงามๆเลย เนี่ยดอกเริ่มบานกันแล้วเนี่ยนะ ดอกออกสีส้มๆอ่ะสวยงาม ก็ลองสังเกตฮะนะ ก็บางคนก็เป็นความเชื่อว่าเออถ้าเกิดว่ามันออกดอกแล้วมันก็จะมีโชคมีลาภกัน ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ สำหรับน้าเล็กก็คือ มีความสุขที่ได้เห็นดอกนี่ สวยงามจริงๆฮะ ก็ ลองดูฮะใครที่ปลูกนะ ก็ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้หน้าฝนต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่ก็คงออกดอกกันให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ